มากันที่จังหวัดพิษณุโลกของเรานะคะ ด้านจังหวัดพิษณุโลก ในช่วงเทศกาลกินข้าวใหม่ม้ง เริ่มต้นฤดูหนาวนักท่องเที่ยวต่างไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นกว่า สิบหกถึงสิบเจ็ด องศา ชมน้ำตกตาดปลากั้ง นาขั้นบันไดสวนดอกไม้สวยงามบ้านน้ำจวง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงต้นฤดูหนาวนี้นะคะทำให้มีนักท่องเที่ยวเริ่มต่างหาสถานที่พักผ่อน พาครอบครัวไปเที่ยวสัมผัสอากาศหนาวเย็น โดยเฉพาะยอดดอยตามแหล่งท่องเที่ยวต่างจังหวัดกันแล้วนะคะทำให้ในช่วงวันหยุดมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันอย่างคึกคัก โดยที่บ้านน้ำจวง ตำบลบ่อภาค อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นหมู่บ้านกลุ่มชาติพันธุ์เผ่าม้ง ที่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวหลายคนเคยไปสัมผัส เนื่องจากมีจุดท่องเที่ยวท่องเที่ยวชมธรรมชาติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำนาขั้นบันไดที่เนินสองเต้าน้ำตกตาดปลากั้ง น้ำตกตาดปลาขาวที่ขณะนี้มีน้ำไหลใสเย็นที่กำลังสวยงามมากๆเลยค่ะ มีนักท่องเที่ยวไปถ่ายภาพกันอย่างเพลิดเพลินเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ นอกจากนี้นะเขาบอกว่ามีจุดชมวิวที่ภูทับสี่แล้วก็ไร่เคียงดาวด้วย นักท่องเที่ยวต่างๆก็ไปนอนกางเต็นท์สัมผัสอากาศหนาวแล้วก็ชมแสงแรกของแต่ละวันนะครับ บางวันเนี่ยมีหมอกรายล้อมหุบเขาอย่างสวยงามอุณหภูมิในช่วงเช้าอยู่ที่ สิบเจ็ด องศา โดยทั้งสองจุดชมวิวเนี่ยมีแปลงคอสมอสด้วยดอกเสี้ยนฝรั่งนะครับ ดอกมาการเรตให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ถ่ายภาพกันอย่างสวยงามทางด้านของผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ นางสาวยานิกาแก้วบริสุทธิ์ครับ ก็ได้พูดคุยนะว่าในช่วงนี้เองเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆตามธรรมชาติมีนักท่องเที่ยวเริ่มไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นแล้วก็สัมผัสธรรมชาติที่สวยงามที่บ้านน้ำจวงอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกเขาบอกว่ามีจุดท่องเที่ยวหลากหลายให้กับนักท่องเที่ยวได้ไปเยี่ยมชมด้วยใครที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับกับเส้นทางต่างๆสามารถโทรไปกันได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพิษณุโลกเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ ห้า ห้า สอง ห้า สอง เจ็ด สี่ สอง สาม ครับผม